ค่ะขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำฝน Channel ค่ะค่ะมื้อนี้ก็พามาหาเห็ดหน้าแหล่นำกันเนาะค่ะพี่น้อง ก็พอดีย่างกายทางค่ะ กับบังเอิญก็มาพ้อเห็ดหน้าแหล่เนาะค่ะพี่น้อง FC เขามาแล้วขอกำลังใจในเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเฮาเนาะค่ะ ก็มาประเดิมดอกแรกนำกันค่ะพี่น้อง เสียงงัวฮ้องเนาะค่ะ พอดี บรรยากาศ ช่วงเช้าๆเนาะค่ะ ดอกแรกนำกันค่ะ ที่อีกดอกหนึ่งค่ะ กำลังแกงแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกจุ่มๆงามๆเนาะค่ะ บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อค่ะพี่น้อง อันนี้คือมันเกิดอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้คือย่างกายเนาะค่ะ ก็เลย มาพ้อค่ะ อยู่คันนาคือเก่าค่ะพี่น้อง ดอกกำลังรุ่นเดียวกันเนาะค่ะ สามดอกแล้วค่ะ กำลังหน่อยๆขึ้นก็มีค่ะพี่น้อง เบิ่งตรงนี้ค่ะ ก็อีกจักสองมื้อเนาะค่ะ อีกค่ะ ตะอ่อนซ้อนค่ะ อยู่คันนาคือเก่าค่ะ โอ้ย สองดอก นึกว่าดอกเดียวเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้อันนี้ พี้อีกดอกหนึ่งอยู่หม่องนี้นะคะ ถ้ามันขึ้น พี้อีกค่ะดอกนี้ ถ้ามันขึ้นเนาะค่ะ อีกจักมื้อสองมื้อค่ะ ดอกนี้ คืออยู่ท่านี่เนาะบาดนี้ โอ้ อยู่ท่านี่พี่น้องบาดนี้ เพราะว่า น่าจะถืกใบตองเนาะค่ะ หมุนใบตองขึ้นก็เลยอยู่ท่านี่เนาะค่ะ พี่น้องบาดนี้ บ่มาเห็นเนาะค่ะพี่ จนว่าเฒ่าถิ่มก่อน เฒ่าถิ่มก่อนก็มีค่ะพี่น้อง อยู่คันแทนาคือเก่าค่ะ แต่เกิดอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ รอบก่อนหน้านี้เบิดไปแล้วค่ะ จนว่าเฒ่าถิ่ม แต่เสียดายคือหยังค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งค่ะ กำลังงามๆค่ะ แกงแซ่บค่ะพี่น้อง นึ่งกินกับแจ่วก็แซ่บค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ นี่ค่ะ รู้สึกว่าในกองขี้เขอะคือเก่าเนาะค่ะ โอ้ย ดอกเฒ่าถิ่มก็มีค่ะ กำลังบานงามๆก็มีค่ะ เอาไม้เขี่ยก่อนจักหน่อยเนาะค่ะ ใต้ใบตองเนาะค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ สวยๆงามๆ ช่วงในอีกค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ มานาซุมื้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ย่างมาเบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าค่ะ ดอกจูมกำลังงามๆค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ กำลังมีแต่ดอกงามๆค่ะพี่น้อง เป็นตาออนซอนหลาย แต่ว่าอยู่ในไม้พี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะดอกนี่ จนว่าเฒ่าถิ่มก่อนค่ะ ป๊าด ดอกบักใหญ่ค่ะ มาเป็นตาออนซอนแท้เนาะบาดนี้พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ดอกใหญ่ ใหญ่ๆค่ะ โอ้ ป๊าด ดอกจูมมันพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ แกงแซ่บคือหยังเด้อ จูมส่ำนี่ กำลังพ่นดินขึ้นมาค่ะพี่น้อง เป็นตาออนซอนค่ะ พ่นส่ำนี่คือถ้ามื้อต่อมา มื้ออื่นมาก็คือเป็นดอกบานใหญ่แล้วเนาะค่ะ มาส่องเบิ่งทางอีกค่ะ นี่ดอกนี่ก็แม่นค่ะ ป๊าด ดอกนี้จนว่าบานบักใหญ่แล้วพี่น้อง เบิ่งซอยกันเนี่ย คันแม่นมาช้ากว่านี้บ่ได้กินค่ะ เฒ่าถิ่มเบิดก่อน อีกค่ะ กำลังจูมงามๆเนาะค่ะ ว่าสิบ่ย่างมาเบิ่งล่ะค่ะพี่น้อง พอดีเห็นอยู่คันนาฝั่งพุ้นเนาะค่ะ สามสี่ดอกก็เลยย่างมาเบิ่งอีกฝั่งตรงข้าม เฒ่าถิ่มค่ะพี่น้อง เฒ่าถิ่มก่อน อยู่ในกองเหอะนี่เนาะค่ะ น่าจะมีอีกอยู่ค่ะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งอีกฝั่งทางพุ้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย อีกดอกหนึ่งเฒ่าละค่ะ ดอกนี้ เอาได้อยู่ค่ะ ดอกนี้ ดอกนี้ก็ได้อยู่ค่ะ เอา เหี่ย เหี่ย แต่ว่าอีกดอกหนึ่งเถาก่อนแล้วเนาะค่ะ ทางในนะคะ อันนี้ก็กำลังจูมขึ้นเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งเอาอีกมื้ออื่นเนาะค่ะ ดอกนี้ เห็นบานตึงเคืองอยู่ค่ะพี่น้อง ย่างอ้อมกองขี้เหอะเนาะค่ะ เป็นกองอันง่าไม้เนาะค่ะ เพิ่นเอามากองไว้ข้างหน้าค่ะ แต่ว่าหม่องนี้ก็สิเป็นหม่องที่เห็ดนั่นแหละเกิดทุกปีเนาะค่ะพี่น้อง มากองไว้นี่เห็ดก็เลยเกิดอยู่ทางใต้นี่บาดนี้ ปกติแล้วก็เกิดอยู่แล้วซุปีอยู่แล้วค่ะพี่น้อง มาเห็นดอกตูมอยู่พี่อีกค่ะ นี่ค่ะกำลังขึ้นค่ะ พี่อีกค่ะดอกนี้ ดอกนี้พอเอาได้อยู่ค่ะ ดอกนี้น้อยโพดค่ะ ถ้าเบิ่งใหม่มื้ออื่นเนาะค่ะ หันหลังมามาพ้ออีกดอกหนึ่งค่ะ กำลังแสบค่ะ พี่อีกค่ะดอกหนึ่งพี่ โอ้ย มื้ออื่นจั่งมาเบิ่งเอาเนาะค่ะ ยังน้อยอยู่ค่ะ ต้องสังเกตเบิ่งดีๆเนาะค่ะ มันกำลังพ่นดินขึ้นมาค่ะพี่น้อง พี่น้องดอกนี้สมางามแท้บาดนี้ กำลังพ่นดินขึ้นมาเลยค่ะ ขาบักใหญ่ค่ะพี่น้อง กำลังว่าแม่นสิเมือเนาะค่ะ มาพ้อดอกนี้บักใหญ่ค่ะพี่น้อง นึกว่าแม่นใบไม้ค่ะ ป๊าด ยังแข็งอยู่เด้อค่ะนี่ เห็นทรงแตกทรงใดจั่งซี้ยังแข็งอยู่เด้อค่ะ ดอกแข็งๆอยู่เลยค่ะ ขาบักใหญ่ค่ะ ป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่ค่ะพี่น้อง เป็นตาออนซอนขนาด เห็ดหน้าแหล่ใหญ่ค่ะ พี้ค่ะพี่น้อง เป็นเห็ดทั้งเบิดเนาะค่ะ ของเช้านี้เนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้เอาแนวมาใส่เนาะค่ะ คิดว่าสิมีสองสามดอกก็ย่างมาส่องเบิ่งซื่อๆค่ะ ป๊าด พอแกงเสยค่ะพี่น้องบาดนี้ เอาใส่ใบตองแห้งค่ะ สิเอาย่างเมือเถียงค่ะ ทางหน้าก็จะเป็นเถียงนาเนาะค่ะพี่น้อง พี้ค่ะเถียงนา อันนี้คือเป็นสวนมันเนาะค่ะ สวนมันกำลังปลูกขึ้นใหม่ค่ะพี่น้อง ค่ะ บรรยากาศค่ะ ยามเช้ามาเอางัวออกคอกค่ะพี่น้อง ค่ะ กลับเถียงนานำกันค่ะพี่น้อง บาดนี้ ได้เห็ดไปแกงเช้าแล้ว ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลากันไปก่อนเนาะค่ะ ไปล้างเห็ดแกงก่อนค่ะพี่น้อง ค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ